เวลาเรานึกถึงคนที่แบบเอ่อลาออกจากมหาวิทยาลัยดัง ๆ และประสบความสำเร็จมาก ๆ นะคะ ชื่อแรก ๆ เลยก็คงเป็นบิลเกตส์กับมาร์คซักเคอร์เบิร์กที่ออกมาจากฮาร์วาร์ดหรือถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องมิสเตอร์บีสไงคะจิมมี่โดนัลสันยูทูบเบอร์พันล้านวิวที่เขาก็ไม่ได้เรียนต่อเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ชวนคุยมาก
มันเลยทำให้เราอดสงสัยไม่ได้จริง ๆ ค่ะว่า ตกลงแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบเจาะลึกดูค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างใบปริญญาเอ่อกับความสำเร็จ โดยเฉพาะในโลกเทคโนโลยี หรือว่าวงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่บางทีมันก็ดูเหมือนจะมีกฎเกณฑ์ของตัวเองนะ
ครับผม ซึ่งข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็หลากหลายเลยครับ มีทั้งบทความที่วิเคราะห์เส้นทางของพวกเอ่อ big name ในวงการ tech แล้วก็มีวิดีโอที่แบบเจาะลึกชีวิตมิสเตอร์บีสเลย แล้วก็มุมมองของคนเหล่านี้เองต่อระบบการศึกษาด้วย รวมไปถึงพวกกระทู้ในเน็ตที่คนมาแชร์ประสบการณ์จริงเรื่องเรียนกับเรื่องงานกัน
โอ้ครบเลยค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาดูกันว่าไอ้เรื่องเล่าที่ว่าลาออกแล้วรวยเนี่ย มันเป็นแค่เอ่อตำนานสวยๆ ของคนไม่กี่คน หรือว่ามันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่ให้เราเรียนรู้ได้บ้าง เราจะลองเปรียบเทียบหลาย ๆ เส้นทางดูนะคะ ทั้งคนที่ออกกลางคัน คนที่เรียนจบเลย หรือคนที่สร้างตัวจากประสบการณ์ เพื่อจะสกัดเอาเอ่อแก่นความคิดที่เป็นประโยชน์จริง ๆสำหรับการวางแผนชีวิตในยุคนี้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เคสคลาสสิกก่อนเลย เกตส์กับซักเกอร์เบิร์กที่ได้ยินมาคือเขาไม่ได้ออกเพราะเรียนไม่ไหวนะคะ แต่เป็นการตัดสินใจเชิงธุรกิจเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ในจังหวะเวลาที่แบบ เอ่อ มันพอดีมากๆ เกตส์ตอนนั้นเขามองเห็นโอกาสเรื่องซอฟต์แวร์สำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลรุ่นแรก ๆ อย่าง Altair แปดพันแปดร้อย ส่วน Zuckerberg ก็คือ Facebook มันกำลังติดลมบนมาก ๆ และต้องการขยายตัวเร็ว ๆ การอยู่ในมหาวิทยาลัยตอนนั้นอาจจะหมายถึงการพลาดโอกาสทองไปเลยก็ได้ครับ
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าถ้าไม่ใช่ฮาร์วาร์ดเนี่ย มันจะเป็นยังไง สภาพแวดล้อมของมหาวิทยาลัยมันมีส่วนช่วยเขาแค่ไหน ก่อนที่เขาจะออกมาลุยเอง
มีส่วนเยอะมากครับ คือถึงแม้จะลาออกนะ แต่ Harvard ก็เป็นเหมือนเอ่อฐานส่งที่สำคัญมาก ทั้งบรรยากาศที่มันเอื้ออำนวยเต็มไปด้วยคนเก่งๆ ที่กระตุ้นไอเดียใหม่ๆ โครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีในยุคนั้นก็สำคัญ และที่สำคัญมากๆ คือ เครือข่าย Connection อย่างเกตส์ก็เจอพอลแอลเลนที่นั่นซักเกอร์เบิร์กก็มีทั้งเอ็ดวาร์โดซาเวลิน ดัสตินมอสโควิตส์ที่ร่วมก่อตั้ง Facebook มาด้วยกันช่วงแรก ๆ คือมันไม่ใช่แค่ลาออกเฉยๆ นะครับ มันคือการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มหาวิทยาลัยให้ แล้วพุ่งไปหาโอกาสที่ใหญ่กว่า
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่แบบเดินตัวเปล่าออกมา แต่มีทุนบางอย่างติดตัวมาด้วย ทีนี้ข้ามมาดูฝั่ง content creator อย่าง มิสเตอร์ Beast บ้างดีกว่าค่ะ เส้นทางเขาก็น่าทึ่งเหมือนกันนะ แต่ดูจะต่างจากสองคนแรกพอสมควร
ใช่ครับ ต่างกันเยอะเลย มิสเตอร์ Beast หรือจิมมี่ ดอนนัลสันเนี่ย เขาไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยอะไร หรือไม่ได้มีไอเดียธุรกิจ tech ซับซ้อนมาตั้งแต่ต้น เขาคือเด็กคนหนึ่งที่แบบหลงใหล YouTube มากๆมากๆ มาตั้งแต่เด็กเลย โตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ครอบครัวเป็นทหาร มีช่วงที่การเงินก็ลำบากนะ เริ่มทำวิดีโอด้วยคอมเก่าๆ ที่ยืมพี่ชายมาใช้ด้วยซ้ำไปครับ
โห แสดงว่าจุดเริ่มต้นของเขาคือความชอบ ความหลงใหลล้วนๆเลย
ต้องเรียกว่าเป็นความคลั่งไคล้แบบสุดขั้วเลยครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า unhinged obsession เลยนะ ในหลาย ๆ แหล่งข้อมูล ช่วงแรก ๆอะครับที่ทำวิดีโอเกมแล้วไม่มีคนดู หรือไปลองผิดลองถูกกับกลยุทธ์แปลก ๆ อย่างการแลก sub กัน sub for sub แล้วก็ fail มันคือการลองทำซ้ำๆซ้ำๆแบบไม่ยอมแพ้เลย มันคล้าย ๆ กับช่วงก่อร่างสร้างตัวของสตาร์ทอัพหลาย ๆ แห่งนะ ที่เริ่มจากสิ่งที่ดูเหมือนของเล่นในตอนแรก มันต้องอาศัยความทุ่มเท ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำแบบสุด ๆ จริง ๆ ครับ
แต่ความสำเร็จของ มิสเตอร์ Beast นี่มันก็ไม่ใช่แค่ว่าคลั่งไคล้หรือลาออกแล้วจะสำเร็จเลยใช่ไหมคะ ดูเหมือนเขามีวิธีคิดที่ไม่ธรรมดามากๆเลย
ใช่ครับ จุดนี้แหละที่น่าสนใจมาก มันเหมือนเป็นสูตรลับของเขาเลยก็ว่าได้ คือการเอาหลักการของพวกสตาร์ทอัพใน Silicon Valley มาปรับใช้อย่างเข้มข้นเลยครับ อย่างแรกเลยคือสร้างนวัตกรรมในโมเดลธุรกิจ คือวิดีโอแจกเงิน หรือทำภารกิจโหดๆ ที่ใช้งบมหาศาลนะครับ มันยากมากที่ใครจะก๊อปปี้ได้ง่ายๆ สอง คือการขยายตัวแบบ blitzscaling
Blitzscaling
ครับ ก็คือเอากำไรทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยกลับไปลงทุนต่อเพื่อเร่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดสุดๆ และ สาม คือการระดมทุนจาก Venture Capital หรือ วี ซี
อ๋อ พวกกองทุนที่ลงทุนในสตาร์ทอัพ tech เหรอคะ
ใช่ครับ ปกติเขาลงทุนในบริษัทเทคโนโลยี แต่นี่ มิสเตอร์ Beast ได้เงินมา ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ที่มูลค่าบริษัทประเมินไว้ หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญ อันนี้มันเปลี่ยนเกมวงการครีเอเตอร์ไปเลยนะ
โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ การมอง YouTube เป็นธุรกิจแบบสตาร์ทอัพนี่เองที่ทำให้เขาแตกต่าง แต่การโตเร็วขนาดเนี้ยมันต้องมีการบริหารจัดการที่ซับซ้อนมาก ๆ แน่ ๆ เลยนะคะ
แน่นอนครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่ครีเอเตอร์หลายคนไปต่อไม่ได้ คือการเปลี่ยนจากศิลปินเดี่ยวมาเป็นผู้นำองค์กร เขาต้องสร้างทีมงานขนาดใหญ่ ที่โตขึ้นเท่าตัวทุกปีเลยนะ ต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาช่วย อย่างเช่น ทีมทำ วี เอฟ เอ็กซ์ ที่ดูแลพวกเทคนิคภาพพิเศษ หรือแม้กระทั่งทีมที่หมกมุ่นกับการออกแบบภาพปกวิดีโอ Thumbnail โดยเฉพาะเลยก็มี ที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยมือครับ มอบหมายงานอำนาจให้คนอื่น ซึ่งมันท้าทายมาก แล้วก็มีประเด็นเรื่องวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มข้น หรือข้อกล่าวหาเรื่องการปฏิบัติต่อพนักงานอยู่เหมือนกัน ซึ่งบางแหล่งข้อมูลก็เปรียบเทียบว่ามีความคล้ายกับสไตล์ของอีลอน มัสก์อยู่บ้าง
เอ้า พูดถึงอีลอน มัสก์พอดีเลยค่ะ เขาก็เป็นอีกตัวอย่างที่น่าสนใจ แต่เขาต่างจากเกตส์ ซักเกอร์เบิร์กหรือมิสเตอร์บีสตรงที่เขาเรียนจบมหาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มัสกี้เรียนจบปริญญาโทถึง สอง ใบเลยนะ แล้วเส้นทางของเขาก็การสร้างบริษัทต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ ซิป ทู เอ็กซ์ ดอท คอม ที่กลายเป็น PayPal แล้วก็มา SpaceX Tesla Neuralink The Boring Company โอ้ย เยอะมาก คือเป้าหมายเขามันใหญ่กว่าแค่เรื่องธุรกิจธรรมดาครับ มันมุ่งไปที่การแก้ปัญหาระดับเผ่าพันธุ์มนุษย์เลยก็ว่าได้ อย่างเช่น การทำให้มนุษย์ไปอยู่ดาวเคราะห์อื่นได้อะไรทำนองนั้น
แล้วถ้าเทียบกับเจฟ บีโซสล่ะคะ ผู้ก่อตั้ง Amazon เขาเองก็เรียนจบ แถมจบ Princeton ด้วยเกียรตินิยมอีกต่างหาก
เส้นทางของเบโซสนี่ก็น่าสนใจไปอีกแบบครับ เพราะมันให้มุมมองที่ค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับตำนานลาออกแล้วรวยเลย เบโซสเขาแนะนำเลยนะว่า การไปทำงานในบริษัทชั้นนำเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความรู้ก่อน ก่อนที่จะออกมาสร้างธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันสำคัญมาก
อ๋อ คือไปเรียนรู้งานก่อน
ใช่ครับ มันช่วยให้เรียนรู้เรื่องการบริหาร การจ้างคน การวางระบบ ซึ่งมันช่วยลดความเสี่ยง และก็เพิ่มโอกาสสำเร็จได้ การที่ Amazon เติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เน้นระยะยาวมากๆในช่วงแรก ก็สะท้อนแนวคิดการวางแผนแบบนี้ได้ดีครับ
โห ฟังดูแล้วมีหลากหลายกลยุทธ์สู่ความสำเร็จมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งแบบพุ่งเข้าหาโอกาสของเกตส์กับซุคเคอร์เบิร์กหรือแบบสร้างอาณาจักรจากความคลั่งไคล้อย่างมิสเตอร์บีสต์แบบวางแผนระยะยาวของเบซอส หรือแบบแก้ปัญหาระดับโลกของมัสก์แต่ละคนก็มีวิธีสร้างความได้เปรียบต่างกันไปเลย
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองในเชิงกลยุทธ์นะ เกตสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยโมเดลการให้ license ซอฟต์แวร์ ที่ทำให้ Windows กลายเป็นมาตรฐานโลกไปเลย ซักเกอร์เบิร์กก็ใช้พลังของ Network Effects หรือเครือข่าย แล้วก็เสริมความแกร่งด้วยการซื้อกิจการอย่าง Instagram WhatsApp ส่วน Musk ก็ใช้แนวทางทำหลายบริษัทพร้อมกัน diversification ที่ดูเหมือนกระจายความเสี่ยง แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเชื่อมโยงกันด้วยวิสัยทัศน์ที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้ เช่น Tesla กับ Solar City ก็ส่งเสริมพลังงานยั่งยืน หรือ SpaceX ที่มองไปไกลถึงอวกาศเลย
และพอเรามองภาพกว้างๆ แบบนี้ มันเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคนทั่วไปยังไงบ้างคะ อย่างที่เราเห็นในกระทู้คุยกันในเน็ตต่างๆ
เชื่อมโยงมากเลยครับ อย่างกระทู้ใน Reddit ที่เราดูกันเนี่ย มีคนเข้ามาแชร์เยอะมากเลยนะ ว่าพวกเขาก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว มีอาชีพการงานที่ดีได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญา ผ่านเส้นทางที่หลากหลายมากครับ ทั้งสายอาชีพเฉพาะทางเช่น ช่างฝีมือ โปรแกรมเมอร์ หรือสายไอทีอื่น ๆ หรือการเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เล็ก ๆ หรือแม้กระทั่งทักษะวินัยที่ได้จากการเป็นทหาร มันตอกย้ำว่าความสำเร็จมันมีหลายรูปแบบจริง ๆ ครับ และใบปริญญาก็ไม่ใช่ตัวการันตีเสมอไป บางคนก็มองว่าหนี้กยศหรือหนี้การศึกษามันเป็นภาระที่ไม่คุ้มค่าด้วยซ้ำ
แต่ในกระทู้เดียวกันก็มีเสียงอีกด้านด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าปริญญาก็ยังสำคัญอยู่
ใช่ครับ ก็มีคนที่มองว่าในบางสายอาชีพ หรือสำหรับการไต่เต้าขึ้นเป็นในตำแหน่งบริหารระดับสูงๆเนี่ยวุฒิปริญญาก็ยังเป็นเหมือนเออใบเบิกทางที่สำคัญอยู่ หรืออย่างน้อยก็ช่วยให้การเริ่มต้นมันง่ายขึ้น และที่สำคัญมากๆเลยคือ นิยามคำว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ
บางคนอาจจะวัดที่รายได้ บางคนวัดที่ความมั่นคง บางคนวัดที่ความสุขในการทำงาน ซึ่งใบปริญญาอาจจะมีบทบาทต่างกันไปในแต่ละนิยามความสำเร็จนั้นๆ ครับ
พอฟังแบบนี้เรายิ่งเห็นภาพเลยว่ามันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ แล้วถ้าเรากลับไปมองภาพรวมทางสถิติล่ะคะ ไอ้ตำนานการลาออกอย่างเกตส์หรือซักเกอร์เบิร์กนี้ถือเป็นเรื่องปกติหรือเป็นแค่ข้อยกเว้นจริง ๆ คะ
เป็นข้อยกเว้นที่ชัดเจนมากครับ ชัดเจนมากๆ มีงานวิจัยที่ชี้เลยนะว่า คนที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงๆ ในสหรัฐ โดยเฉพาะระดับมหาเศรษฐีพันล้านเนี่ย ส่วนใหญ่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนะครับ และมักจะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้วย คนที่ลาออกแล้วดังเปรี้ยงปร้างแบบที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ย ถือเป็นส่วนน้อยมากๆมากๆในทางสถิติเลยครับ
นั่นหมายความว่าโดยทั่วไปแล้วการเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังคงมีข้อดีของมันอยู่ แม้จะไม่ได้การันตีความสำเร็จ
แน่นอนครับ อย่างน้อยที่สุดนะ มหาวิทยาลัยก็เป็นพื้นที่ให้เราได้ฝึกฝนทักษะที่สำคัญ เช่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างจากแนวคิดของเบโซส การได้สร้างเครือข่ายเพื่อนฝูง อาจารย์ที่มีคุณค่าในระยะยาวได้ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ว่าชื่อเสียงของสถาบัน หรือแบรนด์ power อย่าง Harvard Princeton เนี่ย มันก็ยังช่วยเปิดประตูโอกาสบางอย่างได้ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นอาชีพครับ
แต่ก็น่าสนใจนะคะว่า แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดอย่างเกตส์ซุกเกอร์เบิร์กหรือมัสก์เองเนี่ย ก็ดูเหมือนจะมีมุมมองเชิงวิพากษ์ต่อระบบการศึกษาแบบเดิมๆ อยู่ไม่น้อยเลย ถึงขนาดลงทุนสร้างโรงเรียนทางเลือกของตัวเองกันเลยทีเดียว
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ บทความภาษาไทยที่เราเจอมาก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่า ทั้งเกตส์ซักเคอร์เบิร์กและมัสก์เนี่ย ต่างก็มองว่าระบบการศึกษาปัจจุบัน อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ทักษะที่จำเป็นจริง ๆสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สักเท่าไหร่ อย่างเช่น การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะทางสังคม การทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรพวกนี้ครับ การที่พวกเขาสร้างโรงเรียนอย่าง The One Dollar a Week School หรือ Astra Nova ขึ้นมาเนี่ย ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลๆนะครับว่า แม้แต่คนที่ได้ประโยชน์จากระบบ ไม่ว่าจะเรียนจบหรือไม่จบก็ตาม ก็ยังเห็นช่องว่างที่ต้องเติมเต็มอยู่ดี
มีเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจคือ ทั้งเกตส์และซุคเคอร์เบิร์กสุดท้ายก็ได้กลับไปรับปริญญากิตติมศักดิ์จากฮาร์วาร์ดด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นการปิดฉากเรื่องราวกับสถาบันเดิมของพวกเขาแบบเอ่อสมบูรณ์แบบเลยเนาะ
ใช่ครับ มันยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี่นะครับ ว่ามันไม่ใช่ขาวกับดำ ไม่ใช่แค่อยู่หรือไป แต่มันคือการเดินทางที่เกี่ยวพันกันไปมาต่อ
สรุปจากการคุยกันทั้งหมดวันนี้ ดูเหมือนว่าคำตอบสำหรับคำถามที่ว่า มหาวิทยาลัยจำเป็นต่อความสำเร็จหรือไม่ คงไม่ใช่แค่ใช่หรือไม่ใช่แบบฟันธงไปเลยนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งตัวบุคคล จังหวะเวลา โอกาส นิยามความสำเร็จ แล้วก็เส้นทางที่แต่ละคนเลือกเดินด้วย
ถูกต้องเลยครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอก การลาออกอาจจะ work สำหรับอัจฉริยะบางคน ในสถานการณ์เฉพาะมาก ๆ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว การเรียนจบ การสั่งสมประสบการณ์ ความหลงใหลในสิ่งที่ทำ การคิดเชิงกลยุทธ์ และความสามารถในการปรับตัวเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ย ดูจะเป็นปัจจัยร่วมที่สำคัญกว่า ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนก็ตามครับ
งั้นหัวใจสำคัญอาจจะอยู่ที่การมองการศึกษาให้มันกว้างกว่าแค่ใบปริญญา อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย มันคือกระบวนการในการได้มาซึ่งความรู้ ทักษะ และวิธีคิด ไม่ว่าจะมาจากห้องเรียน มหาวิทยาลัย ประสบการณ์ทำงาน การลงมือทำจริง ๆ หรือการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านช่องทางต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะไปหมด สิ่งสำคัญคือ เราจะนำสิ่งที่เรียนรู้มาใช้เป็นฐานส่ง หรือ Launchpad เนี่ย เพื่อสร้างเส้นทางแล้วก็เติมเต็มเป้าหมายของตัวเองได้ยังไงมากกว่า
อืม งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า แม้แต่มหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ อย่างมัสก์ เกตส์ หรือซุกเกอร์เบิร์ก เขายังมองเห็นข้อจำกัดของระบบการศึกษาแบบเดิม ๆ เลย จนต้องพยายามสร้างโมเดลใหม่ ๆ ขึ้นมา คำถามก็คือ แล้วอะไรคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่จำเป็นจริง ๆ ในระบบการศึกษาทุกวันนี้ เพื่อที่จะเตรียมคนทุกคนนะคะ ไม่ใช่แค่หยิบมือเดียวที่เป็นกรณียกเว้น ให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตที่มันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจเข้ามหาวิทยาลัยหรือไม่ก็ตาม อันนี้น่าคิดจริง ๆ ค่ะ